คนวันพฤหัสบดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ขอให้คุณนะคะระมัดระวังในเรื่องของการที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวเข้าไปพัวพันกับกลุ่มที่เขาทะเลาะวิวาทกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมในที่ทำงานสังคมในที่เรียนนะคะ ถ้าหากว่ามีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพวกแบ่งพ้องอะไรพวกนี้ค่ะ ขอให้คุณอยู่ห่างๆนะคะ แล้วก็ทำตัวเป็นกลาง จะได้ไม่เจ็บตัวแล้วก็จะได้ไม่ต้องพัวพันกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะคะ จะทำให้คุณปวดหัวบ้างเนาะ สำหรับคนที่มีความรักแบบ เพศเดียวกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ขอให้คุณทั้งคู่เนี่ยค่ะ คอยดูแลซึ่งกันและกันนะคะ มีเงินก็ขอให้เก็บด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำงาน เป็นกำลังใจในการ ดำเนินชีวิตด้วยกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอวยพรในเรื่องของความรักของคุณอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่ แต่งงานแล้วเนาะ คุณผู้หญิงที่แต่งงานแล้วอะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าถ้าหากว่าคุณ เป็นผู้นำครอบครัว ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง แต่คุณต้องรับภาระหน้าที่หลายๆอย่างเนี่ยค่ะ คุณจะเหนื่อยแล้วก็อาจจะเครียดบ้างนะคะ แต่ว่าขอให้คุณเชื่อมั่นเถอะค่ะว่าสิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่เคียงข้างคุณ คอยพยายามที่จะ ไม่ให้คุณมีปัญหา ไม่ให้คุณมีปัญหาอุปสรรค ไม่ให้คุณมี เรื่องที่ต้องคอยเครียดเพิ่มอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนในเรื่องของ การเก็บเงินนะคะ ถึงแม้มีภาระหน้าที่ค่าใช้จ่ายเยอะ ก็ขอให้เก็บเงินด้วยนะคะ และในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนไปสุดท้ายเลยนะคะ ในเรื่องของความวุ่นวายในที่ทำงานการทะเลาะวิวาท หรือว่าการที่จะต้องไปพัวพันกับอะไรที่เป็นเรื่องของการโต้เถียงกันใช้กำลังอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ขอให้หลีกเลี่ยงนะคะ อย่าได้ทำอะไรที่มันจะทำให้เราเดือดร้อนทีหลังเนาะ ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นผู้ชายนะคะ แล้วดูคลิปนี้นะคะ เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าขอให้คุณลดนะคะ ลดนะคะ ไม่ใช่เลิก ในเรื่องของงานเลี้ยงสังสรรค์หรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเตือนคุณหลายครั้งแล้วนะคะ เช่นถ้าหากว่าคุณกำลังจะไปทำอะไรก็ตามที่เป็นในเรื่องของการใช้จ่ายที่มันไม่ถูกต้องเนาะ ที่มันจะทำให้ครอบครัวต้องแบบว่าสูญเสียเงินโดยใช่เหตุอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะมีปัญหาอุปสรรคในการเดินทาง มันจะมีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับในเรื่องของ ทำให้คุณไม่ได้ไปอะค่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเตือนคุณอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าคุณผู้หญิงเจอสถานการณ์อะไรแบบนี้ก็ขอให้มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณเขาก็ไม่ได้ชอบนะคะ เขาอยากให้คุณ อยู่ในเรื่องของศีลธรรมเนาะใช้ชีวิตแบบมีสตินะคะ แล้วก็หมั่นเก็บเงินเก็บทองนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไงเนาะดังนั้นคนที่มาดูคลิปนี้ค่ะ คนที่เป็นคุณผู้ชายนะคะ แล้ว มีฐานะที่มีสถานะที่เป็นเจ้าคนนายคน เป็นสถานะที่คุณต้องดูแลควบคุมลูกน้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าบางครั้งนะคะ ถ้าหากว่าคุณใจอ่อนบ้าง คุณเป็นกันเองกับลูกน้องมากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้คุณไม่น่าเกรงขามและมันจะสูญเสียระบบของการ ปกครองนะคะ ดังนั้นขอให้คุณแบบว่าสิ่งไหนควรเข้มงวด สิ่งไหนควรอยู่ในระเบียบวินัยก็ขอให้ทำนะคะ สิ่งไหนที่อ่อนได้ก็อ่อน แต่สำหรับคุณผู้หญิงอะค่ะ ทั้งในเรื่องของที่ทำงานและในเรื่องของที่บ้านเนี่ย ถ้าหากว่าคุณต้องเป็นผู้นำนะคะ คุณก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าคุณทำได้คุณเอาอยู่ค่ะ โดยพื้นฐานของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีและเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณเป็นคนที่เก่ง มีความรู้ความสามารถ มีพื้นฐานแน่น ในเรื่องของการจัดการหลาย ๆ อย่างเนาะ ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยคุ้มครองแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้คุณอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากว่าคนที่มาดูคลิปนี้แล้วกำลังท้องเนาะ หรือว่ากำลังตั้งครรภ์แบบนี้ค่ะ ก็ขอให้มั่นใจเถอะนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยินดีแล้วก็คอยอวยพรนะคะ เชื่อมั่นเถอะค่ะว่าการตั้งครรภ์ในครั้งนี้เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรเป็นห่วงแล้วก็เป็นกังวลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนแค่ในเรื่องของ การออมเงิน การที่ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องทะเลาะวิวาทบาดหมาง ดังนั้นก็ฟังไว้ก็ดีนะคะ แต่ถ้าหากว่า คำทำนายนี้ไม่ตรงใจใครนะคะ ก็ขอให้ปล่อยผ่านเนาะ ถ้าหากว่าตรงใจแล้วก็ รู้สึกว่าสถานการณ์ค่อนข้างที่จะตรงกับคุณก็น้อมรับคำทำนายนะคะ